เคยส่งหลานไปเรียน
มันเป็นโรงเรียนเด็กยากจน แล้วก็พอเฮาจบมาจากนั้นเฮาสิตีตาของตัวเองว่าเป็นเด็กยากจนมาตลอดเฮ็ดให้เป็นคนขี้อาย เป็นคนบ่กล้าสู้หน้าคน แต่มื้อหนึ่งมีคนมาบอกผมว่า พระเยซูสามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจเฮาได้เด้อ พี่เอฟครับก็เลยมาบอกเรื่องของพระเจ้า ก็เลยตัดสินใจไปโบสถ์ก็เลยไปเชื่อพระเจ้าพอไปเชื่อพระเจ้าเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆพระเจ้ายกความยากจนในหัวใจออกไปเลยเฮ็ดให้จากเป็นคนขี้อายอ่ะกลับมากล้าสู่หน้าผู้คนเริ่มได้เป็นหัวหน้าสีเนาะเป็นประธานสีพุ่นน่ะ จากเรียนบ่ปานใดนะม.4เริ่มต้นเรียนบ่ฮู้เรื่องเริ่มเรียนฮู้เรื่องเพราะว่าจากที่ถูกตราหน้าตัวเองว่าเฮาเป็นคนยากจนกลายเป็นว่าพระเจ้าเอาเฮาออกกลายเป็นเฮาเป็นลูกพระเจ้านี่หว่าพระเจ้ามีสิทธิ์อวยพรเฮาทุกอย่างเลยเฮ็ดให้เฮากล้าสู้หน้าคนกล้าไปไสเว้ากับคนเบิดสุดท้ายทุกอย่างก็ดีเบิดขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเรียนจบม.6ไปสอบมันยังก็ติดบ่แม่นเรียนเก่งได้เกรดเท่านึงจุดกว่าเองนะที่ตัวว่าเฮาเรียนเก่งเฮาก็สอบได้บางวิชา แต่บางวิชาฟิสิกส์อะก็คือได้หนึ่งมาตลอด ภาษาอังกฤษก็คือคาบว่างครับ เขาสงสารเขาบ่ให้ศูนย์เขาให้หนึ่งมาตลอดก็เก่งแต่คณิตนั่นแหละสุดท้ายไปสอบจ่าอากาศก็ติดจ่าอากาศไปสอบนักเรียนนายสิบก็ติดนะตลอดสิ่งนี้ก็คือเชื่อว่าเป็นพระพรของพระเจ้า และชีวิตผมก็ติดตามพระเจ้าจากมื้อนั้นมาจนมื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยอยากบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ใดที่ผมเชื่อมาตลอด 30-40 ปีเนี่ย ตั้งแต่ม.4 ที่ฮู้จักโจมาเนี่ยพระเจ้าว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า ผู้ดูแลทุกอย่างเนี่ยพระองค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อบอกกับมนุษย์ว่ามีพระเจ้านะ และก็พระเจ้ารักมนุษย์นะ ต้องการบอกว่าพระเจ้ารักมนุษย์ หลังจากนั้นพระองค์ก็ถูกตรึงที่กางเขนและตาย เพื่อบอกว่าการตายของพระองค์เป็นการยกโทษความบาปผิดให้กับมนุษย์ทุกคน เพราะพระเจ้าว่าทุกคนที่ทำบาปจะต้องตกนรกและตาย แต่พระเจ้าว่าคนที่เชื่อพระเจ้าไม่ต้องตกนรกไม่ต้องตายแล้ว เพราะพระเจ้าตายแทนเราแล้ว หลังจากตายได้3 วัน พระเยซูก็เป็นขึ้นจากความตาย แล้วก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ แล้วพระองค์บอกว่าวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จกลับมารับคนที่เชื่อพระองค์ไปอยู่กับพระองค์ พระเจ้าบอกว่าคนไหนที่เชื่อพระเยซู คนนั้นจะได้รับการยกโทษบาปทั้งสิ้น เมื่อเขาตายจากโลกนี้ไปไม่ต้องไปตกนรกอีกแล้ว จะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั่วนิจนิรันดร์เพราะสวรรค์มีเจ้าของคือพระเจ้า เจ้าของจะอนุญาตให้ใครเข้า คนนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ คนนั้นก็ได้เข้า คือบ้านโจล่ะ ต่อให้คนใดเนี่ยมานี่ ถ้าโจบ่ให้เข้าสักอย่างก็เข้าบ่ได้ ต่อให้คนนั้นเป็นเจ้าขุนมูลนายจะเข้าบ้าน ถ้าเจ้าของบ้านบ่ให้เข้าก็บ่มีสิทธิ์เข้า แต่คนนั้นมันซั่วแฮงขนาดใด แต่โจว่าเข้ามากินน้ำเด้อ คนนั้นก็มีสิทธิ์เข้า สวรรค์คือกัน ต่อให้คนใดเป็นคนดีแฮง ถ้าพระเจ้าว่าไม่มีสิทธิ์เข้าก็บ่ได้เข้า คนใดซั่วแฮง ถ้าพระเจ้าว่าเข้ามาเถอะ เรายกโทษทุกอย่างให้แล้ว ก็เข้าได้ นั่นคือแผ่นดินสวรรค์มันเป็นแบบนั้น แล้วพระเจ้าบอกว่า หลักเกณฑ์ของพระเจ้าก็คือ คนไหนที่เชื่อว่าพระเยซูยกโทษความบาปให้เขาแล้ว คนนั้นเมื่อจากโลกนี้ไป เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ทันทีโดยพระคุณของพระเจ้า และวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จกลับมารับเราและไปอยู่กับพระองค์ ปัญหาตอนนี้เฮาบ่ทันตายไปอยู่กับพระเจ้า เฮาอยู่ในโลกมนุษย์ พระเจ้าก็ยังสัญญาว่าคนที่เป็นลูกของพระเจ้ารับเชื่อพระเยซูแล้ว เมื่อเขาอธิษฐานขอสิ่งใด พระเจ้าจะฟังและตอบคำอธิษฐานของเขา ผมก็ใช้หลักการนี้ตลอด ไปเฮ็ดงานก็อธิษฐาน ขอให้พระเจ้าอวยพร ไปเรียนก็ขอให้พระเจ้าอวยพร ถ้าเบิ่งในชีวิตเฟซบุ๊กผม ผมสิเดินทางไปนั่นไปนี่ คำถามมีคำถามหนึ่ง ไอ้ครอบครัวนี้มันทำมาหากินอะไรวะ เดี๋ยวก็โพระยอง เดี๋ยวก็โพพุ้น เดี๋ยวก็โพพี้ เราไปเที่ยวกันตลอดนะครับ พระเจ้าดูแล ผมอธิษฐานขอกับพระเจ้าในเรื่องการทำงาน ในพระคัมภีร์บอกว่าไม่ใช่คนทำงานมากแล้วจะรวย หรือจะมีกิน แต่คนที่พระเจ้าอวยพร ต่อให้เขาทำงานเท่านี้ แต่พระเจ้าจะอวยพรเขา มื้อนี้ผมเชื่อว่าพระเจ้าซอยผมมาขนาดนี้ได้ พระเจ้าอวยพรมาได้ โจเขามีพระพรอยู่แล้ว มีครอบครัวที่ดี ครับ คำพูดนี้ครอบครัวที่ดี แต่ผมเชื่อว่าถ้ารู้จักกับพระเจ้าองค์นี้ พระพรที่เรามีอยู่แล้ว เพิ่มขึ้นอีก ผมอยากให้หมู่ผมทุกคนเลย มีความสุขมากขึ้น โจมีความสุขอยู่แล้ว เป็น ผอ.